วิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อสนองความต้องการของคนสามคน คนที่ไม่ชอบอะไรเสื่อม กรุณากดปิดโดยฉับพลัน วิดีโอชุดนี้ได้จัดทำตามความต้องการเพื่อที่จะสนองความต้องการของคนร้องคนหนึ่งที่จะต้องการที่จะเลียนแบบไอดอลของเว็บนิกเกอร์นิกเกอร์ซึ่งก็จะเป็นคุณอะไรต่างๆนานา ฉะนั้นขอเตือนไว้ว่าใครรับไม่ได้กรุณากดปิดเดี๋ยวนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ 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 เฮ้ย เฮ้ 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 เฮ้เสีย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 เรียนแบบกูจะมีตังค่ะเสียเสียเสียเย็ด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  คือมึงอย่ามองกูอย่างนั้นสิ เอิ่ม เย็ด ตาหนาวหนาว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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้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  เย็ด
ดินแดงแห่งดึงตะวันนี้ฟื้นสู่อายุที่ผ่านมาลมแรงสงหาลูกาสุนพาดยังบูรพา
ธงปลิวสะบัดดวงอาทิตย์ทับซ้อนความคงของเงินตราเวลาบัดเป่ารำคืนละวันปีปี
แสงพาดเอียงลงมาในข้างซ้ายเหล่าพลทหารน้ำมันชีวิตอันเสี่ยงตายได้ชะตาเยาไว้ต้องเดินผุดโดงอยู่ในโลกาที่ดูวุ่นวาย
กี่หนึ่งพันจะพันหวนเลยลาคำคำคืนนี้ไม่มีทางจะรับรู้จะได้ยินคำใดๆผูกพันในใจกันจะเตรียมไว้เราดอกไม้ดับประหารเบื้องบนกับคอยความมอง
จับฉันล้อมเงาไร้สีอยู่ในโลกอันมืดมิดออกลำแสงให้โลกนี้แต่ไร้ผู้คนโยนยินส่งให้ยานยังท้องฟ้ายังอยู่ใต้ไกลกันกว่าส่งลำแสงลงยินค่ะไปเดินบนโลกนี้ ไอ้อะไรได้เด้ เสียเสียเสีย ยิงยิงเย็ด นายพลหายศึกมาเป็นร้อยคือใครไม่รู้มาก่อนว่ายิงสาวออกเดินบนถนนเช่นนางคณิกา
มาเลยมาสู่ขบวนนี้มาเลยเป็นนักบุญเถิดมามีหน้าเอาเริ่มต้นกันแล้ววันทูสามสี่
ฮูเร่
ข้ามประตูไปจะพบไปสัญชัย
เฮ้ย
เมื่อเราไปถึงฝั่งโลกสว่างใจ เสียงยินดีในฉากลับตอนสุดท้ายฉากจะปล่อยลงกีบดอกไม้งาม
กริมหนึ่งพันจอพันหวนรอยรักคำคำคืนนี้ไม่มีทางจะรับรู้จะได้ยินคำใดๆกลิ่นหนึ่งพันในใจกันจะเรียงไว้เราดอกไม้ดาบหารเบื้องบนกลับคอยความมอง
ฉับฉโลมเงาไรสีอยู่ในโลกอันมืดมิดบอกเพลงให้โลกนี้แต่ไรผู้คนยนยินส่งทะยานความหวังนั้นสู่ที่ตั้งไกลเกินกว่าส่งลำแสงลองยิงผ่านไปด้วยไกลกระสุน
นี่ห้องนี่ห้อง N I H O N นี่โฮนี่โฮนี่ฮ
ยำยำยำ
อ่ะแค่ท้อพวกเราต้องสู้ต่อไป อย่าแคร์ มันก็แค่ อย่ายอมแพ้
เส้นพาดเอียงลงมาในข้างซ้ายเราพลทหารนำพาชีวิตอันเสี่ยงตายได้ชะตาเยาไว้ต้องเดินผูกโยงอยู่ในโลกาที่ดูวุ่นวาย
ดีหนึ่งพันจะพันพวนไปเรื่อยต้องคำคืนนี้
ไม่มีทางจะรับรู้รับรู้ด้วยคำใดๆ
หนึ่งพันเจอกันยังจะเรียงไว้เราดอกไม้
แต่ประหารเบื้องบนยังคอยเฝ้ามองใช่ไหม
หนึ่งพันจะพันพวน
เรารักคำคำคืนนี้หากบทเพลงยังรับร้องจะระบำดังต่อไปหนึ่งพันในใจกันจะเรียงไว้รอดอกไม้แต่ตอนนี้โลกปืนกับไม่ละมาสลาย
เราต้องสู้ต่อไป ยอมแพ้นี่โหนี่โหไซยา ไซยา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 เย็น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 ให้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 อย่านินทาลับหลังสิปะ
หยุดเลิก ค่ะ
จะกุญแจไขเดี๋ยว
แล้วนี่แล้วนึกว่าหนูอัดวิดีโออยู่ไง
ก็พูดมาสิว่าอัดวิดีโอไม่ใช่เงียบหายไปอย่างนั้น
บอกแล้ว
ถามว่า iPad อยู่ไหม
อยู่ค่ะ
มา
ค่ะ
แค่นี้แหละ แหกปากสลั่นจะร้องเพลงกับหมีถูกเชือด
เขาเรียกว่าสายว้าค่ะแม่
มาวงมาวากเลย
เห็นไหมแค่นี้เองก็โดนแล้ว
ฝ้ายเขาไม่โดนว่าเขาไม่เคยตัดต่อแม่อยู่ปะ
ตัดต่อเลย
เอาเมาส์มาดิ
เท่มากมาว่านแก